มาดูกันว่าทำอะไร นี่ นี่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  นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำอะไร เดี๋ยวดูติดตามกันตอนต่อไปจ้ะ ทำอะไรดี นะ12 ก้อน 12 ก้อน สวยไหม เดี๋ยวดู เอาไว้ตั้งอะไรดี ตั้งอันนี้ดีไหม มาแล้ว มาแล้วครับ โล่ YouTube ครับ โล่แสนซับ โล่แสนซับ โล่เงิน โล่เงินนะครับ เรียกว่า ก็เป็นรางวัลของครีเอเตอร์เนาะที่มียอดผู้ติดตาม 100,000 คนขึ้นไปนะครับ ก็มี 100,000 เนี่ยก็จะได้โล่เงิน 1 ล้านก็โล่ทอง 10 ล้านก็โล่เพชรนะครับเอาเป็นกำลังใจให้ทุกคน เดี๋ยวไปแกะดูพร้อมๆกันว่ามันสวยงามอลังการขนาดไหนนะครับ มาแล้วมาแล้ว
มาแกะกันเพื่อนๆ มันก็อาจจะดูสั่นๆนิดหนึ่งนะ จากสหรัฐอเมริกานะครับ ก็จัดส่งมาโดยขนส่งนี่ UPS จากอเมริกานะครับ มาถึงไทยคืนวันที่ 27 คืนวันที่ 27 ก็ 28 เจ้าหน้าที่ YouTube ที่ไทยก็โทรหาผมนะครับ บอกว่าจะจัดส่งเคอรี่ให้นะครับ ก็ใช้เวลาแค่วันเดียวนะครับ นี่กล่องก็จะเป็นแบบนี้ ก็เหมือนช่องอื่นๆที่เขาได้กันเนาะ นะครับ ด้านหน้า เดี๋ยวมาแกะพร้อมๆกัน ทำตะละลำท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 ำโอ้ทำไมมัน กล่องสั่นไปนิดนึงนะครับ ไม่รู้กล่องสั่นหรือคนสั่นนะ นี่ก็เป็นกล่อง แกะออกมา แกะออกมา นี่ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง เข้าไป แปะไว้ ก็เทป ครับ ก็จะเปิดมาแล้ว อันนี้ไม่ใช่สั่งพิซซ่ามานะนี่นะ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ยลีลาเอาเปิดครับเปิด เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลยผมน่าจะเปิดผิดด้านนะแต่ไม่เป็นไรนี่เป็นหลุมถาดของเขา ก็จะมีมาแบบนี้ เดี๋ยวผมขอคุมไว้ก่อนดีกว่า ขอคุมไว้ก่อนขอคุมไว้ก่อน โอ้ยคนไม่เคยได้นะ1 2 3เฮ้ยไม่ใช่เขย่าไฮโลปึ๊บนี่ ก็จะมาอย่างนี้แหละนะครับด้านหน้าก็จะมาแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นแผ่นนิ่มๆรองนะก็เอาไว้ใช้อย่างอื่นได้นะเป็น ฟองน้ำนะครับ แล้วก็มีใบ cer ครับนี่ใบประกาศ เนาะ นี่นะครับ ซัมนี่ซัมใช่ไหม100,000 subscribers just now far have you come นะครับก็อ่านได้แปลไม่ออกอ่ะก็นี่แหละ นี่เดี๋ยวไปใส่กรอบนะครับเอาไปใส่กรอบสวยๆเลยเป็นกระดาษขนาดกระดาษ A4 นะครับนี่ กระดาษ A4 นะอ่ะหนึ่งปึ๊บ
บัตรแสดงความยินดีนะครับนี่ Congratulations on your subscriber milestone ใช่ไหมหมายถึง100,000ใช่ไหมอันนี้ภาษาอังกฤษใครแปลออก นะครับ ก็เป็นบัตรแสดงความ ดีเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอาไป นี่แหละนี่แล้วจะใส่กรอบแบบนี้แหละเนาะอันนี้ก็แปะไว้ตรงนี้ถือว่ามาด้วยกันมาแล้วเห็นแต่คนอื่นเขาได้เนาะ นะครับก็ช่องนี้ก็ใช้ระยะเวลา เมษา63นะครับเมษา63มาถึงเมษา64ก็1ปี2ปีกว่านะครับประมาณ2ปีกับ3ปีละ นี่ ก็คือช่องข่าวนะครับ ช่องฟุตบอลทำมาก่อนนี่ยังไม่ครบนะครับเดี๋ยวถ้าช่องฟุตบอลได้ก็อาจจะมีมาอีกนะครับ A News Time ครับเดี๋ยวเปิดเลย ปึ้ม ครับ เป็นไงครับแสงระยิบระยับ ตรงนี้นี่ใสมากเนาะดูดิเห็นกล้องเลยเห็นไหม นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมุม นี่ครับA News Time President to A News Time for passing 100,000 subscribers 100,000 100,000 ภาษาอังกฤษเขาว่าไงนี่ นะครับ ก็ ถือว่าเป็นกรอบ นี่แขวนได้ เห็นไหมครับนี่เขาทำที่แขวนมาให้ เนาะแขวนได้แขวนได้อ๋อนี่ทำ อันนี้น่าจะเป็นไม้หรือเปล่าหรือเป็นวัสดุ เทียมไม้ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกำมะหยี่นะครับ สวยครับสวย แจ่มเลย ครับก็ยังเหลือใบนี้อีกใบหนึ่งนะครับอันนี้ผม แปลไม่ออกอ่ะ แต่ก็เคยถ้าเข้าไปหน้า societyaward.com เราก็จะเห็นเนี่ยนะครับอันนี้คือ100,000คนติดตามเนาะ100,000อันนี้1 ล้าน อันนี้เพชรก็10 ล้านผู้ติดตามนะครับ ก็ไม่รู้ว่าชาตินี้จะไปถึงนี่หรือเปล่า <laughs> ไม่เป็นไรอย่างมากเป้าหมายต่อไปคือสีทองนะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจ แฟนช่องข่าวก็ดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ทำ YouTube ก็ดีแล้วก็สมาชิกผู้ติดตามทั้ง 100,000 กว่าท่านขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับจะทำหน้าที่ รายงานข้อมูลข่าวสารและพัฒนา ช่อง YouTube ให้มีประโยชน์กับผู้รับชม ยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบพระคุณครับ
นี่ครับก็
เรียบร้อยนะครับอันนี้ตัวหนังสือก็อาจจะกลับกันนิดนึงนะเพราะว่าใช้กล้องหน้าแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือ A News Time นะตัวหนังสือจะนูนๆนิดนึงนะครับ A News Time เนาะ100,000 Subscribe YouTube นะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับตรงนี้เงามากเลยเห็นฝั่งตรงข้ามชัดยิ่งกว่ากล้องมือถืออีกนะครับเนี่ย ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจนะครับเดี๋ยวต่อไปก็ถือว่า เราจะได้พัฒนาเนาะพัฒนายิ่งๆขึ้นไปนะครับอ่ะนี่ นึกออกอย่างทีนี้นี่ผมก็จะมาวางเอาไว้ตรงนี้นี่ นะครับยังไง โดดเด่นไหมครับโดดเด่นไหมเด่นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย หล่ออ่ะ <laughs> หล่อขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามกันแล้วก็ชื่นชอบ การทำช่อง YouTube สไตล์ไหนนะครับสไตล์ข่าวก็นี่ครับ A News Time เนาะช่องกีฬาฟุตบอลก็ไปพ่ออุ้มฟุตบอลไลฟ์ครับช่องชอบแบบไลฟ์สไตล์ชีวิต สามีภรรยานะครับ แกล้งกันแซวกันอำกันใช้ชีวิตแบบ real ๆมีสุขบ้างทุกข์บ้าง นะครับพาท่องเที่ยวกินโน่นกินนี่บ้างก็คู่รัก YouTube Freedom นะครับได้ทั้ง3ช่องทางรวมถึงนะครับก็ยังมีเพจ Facebook นะครับ A News Time นี่ก็มีเพจ Facebook นะครับเพื่อชื่อภาษาไทยพิมพ์ไปเลย A News Time นะครับแล้วก็รวมถึงเพจฟุตบอลก็พ่ออุ้มฟุตบอลไลฟ์เช่นเดียวกันชื่อเดียวกับ YouTube เลยนะครับสำหรับพ่ออุ้มฟุตบอลไลฟ์เนี่ยพิมพ์เหมือนกันแต่ของ A News Time เนี่ยช่องข่าว YouTube จะเป็นภาษาอังกฤษแต่ถ้าเพจเนี่ยจะเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็ ยังมี Facebook ส่วนตัวนะครับทั้งอุ้มชาวลิตแล้วก็ชาวลิตอุ้มที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็สามารถติดตามได้เช่นเดียวกันเพราะว่าตอนนี้ แอดมินก็ลงทุกอย่างนะครับผมก็ลงทุกอย่างนะครับทั้งคลิปสั้นคลิปสนุกสนานคลิปสาระคลิปบันเทิงคลิปกีฬาคลิปข่าวสารประเด็นอะไรที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชน นะครับของเพื่อนๆทุกคนก็เอามาแชร์กันนะครับรวมถึงความรู้ในการสร้างรายได้ในโลกออนไลน์ด้วยขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ ผมทำได้คุณทำได้ Never give up แค่ลงมือทำ